เฮ้ยอะ เพื่อนเคยรู้จัก Ekko AD ไหมฮะ โคตรตึง ตึงมากนะครับผม ไป Ekko เลนกลางละ NDC เอ้ยออก damage กายภาพนะ แล้วก็ออก critical นะครับผม ซึ่งผมจะออกเป็น อะไรบ้างวะ อะไรวะ ออกจากชีฟออกนาวลีนะครับผม แล้วก็ รองเท้าตีไวนะครับ แล้วก็ ของคีทั้งหลาย เดี๋ยวผมดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ไป ชมมาหนึ่งที อร่อย มาฮะ น้องยาโชเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เอ้ย เอ้ยยาโอะไง เอาไง เอาไงพี่ เอาไงพี่ เอาไง เอ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้ไม่ถึงอ่ะโถเอ้ยแค่30เองเหรอเอามาโอเค ฮะ อะไรวะ คนยอมเส the fuck โอเคเริ่มใหม่ เริ่มใหม่อะเริ่มใหม่ มา เริ่มเรียกจริงแล้วเจอสลัดด้วยเอาว่ะมาครับทุกคน Ekko AD อะ เหมือนอัดคลิปใหม่แล้ว <laughs> หยอกก็คืออัดใหม่แล้วไป จืดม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  พี่ปามี่มาได้ไง เอ้าเจอคาตาครับผมเจอคาตาโอเคคาตาครับขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะพี่ ขออนุญาตนะพี่ขอสักหน่อย สักหน่อย ต่อเล่นๆนะต่อเล่นๆ นี่แหละครับคือการ ต่อของผม ไงเพ่ไงเพ่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เขาว้าป่ะไอ้ถ่าย สวยน่ารัก เห็นไหมล่ะ Ekko AD ครับ บล็อก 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 อี บล็อก น้องเขากลัวเราอะน้องเขากลัวเรา น้องเขากลัวเรามากกลัวจริง ไม่ทราบ อุ้ย อุ้ยเป็นไงครับเป็นไงครับเจสซอสผมเข้าไปเป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ เฮ้ยเพื่อนบวกกัน ไหวป่ะน่ะอุ้ยโอ้โหทีเดียวสวยงามมังกรช่วยเหลือ โอ้น่ารักมากอุ้ยยูมิก็ตายแล้วน้องเดี๋ยวไปช่วยทุกคนอย่าเพิ่งตุยอย่าเพิ่งตุย อย่าเพิ่งตุยคาตามอยู่ไหนแถวเนี้ย อุ้ยเขากลับไปแล้ว กำลังปุยกำลังปุยอย่าเพิ่งตุย อย่าเพิ่งตายดีมากน่ารัก กำลังไปนับกำลังไปนับ สวย ไล่มันน่ารักแล้วน่ารักแล้วดีแล้วดีแล้ว ที่มีของมาฝาก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอันติไม่โดนด้วยเอาเรื่องเอาจัด เออ โอ้คาตาไม่อยากสู้กับเราเลยเขาไม่มีอันติเมทเขาไม่อยากสู้กับเราด้วยนะเมื่อกี้นี้นะครับ เออ เดี๋ยว น้องไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่า สักนิดนึงขอสักนิดนึง สักนิดนึงขอสักตัวหนึ่งเออนั่นแหละน่ารักดีมาก โหดีนะเกือบเสียฟรีเกือบเสียฟรีอย่างไรได้ตัวหนึ่งครับได้ชดาบด้วยน้องเนียนนาเลียครับผม ใส่ร้ายเขาแลกเล่นกับคาตาว่ะเฮ้ย เฮ้ย copy ultimate แล้วเหรอ ปี้ ultimate แล้วเหรอ copy ultimate แล้วเหรอ เอาเหรอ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 เอ้ยเอ้ยหาย เราช้าเราช้าเราช้า เราช้าไปหนึ่งวิขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ จะบอกว่าเมื่อกี้ผมรอดนะผมไม่ได้ตายนะเทสลานะ จริงๆนะครับทุกคน เมื่อกี้มันก็คือผมไม่ได้ตายที่บอกไป นะครับไป เฮ้ยสลับไม่กลับมาอย่างนี้ไม่กลับแบบนี้ มันตายมุ้ย อุ้ยส่งสายจิตไปก่อน ไม่ได้เลยไม่เป็นไรชิวอุ้ยเฮ้ยเพื่อนบอกอยู่ข้างล่าง อุ้ย skin สวย เอา โธ่ น้องไปล่อ เฮ้ยเฮ้ยสมิเตสมิเอ้ยเอาเรื่องครับผมจังหวะนี้สบาย <laughs> ก็ทำไมนะครับพี่ ขอโทษครับพี่ แย่มากผมรู้อยู่แล้วนะว่ามันจะต้องมาสมัยร้านแต่ก็นั่นแหละ จะร้านใหม่แล้วเหรอใหม่แล้วเหรอ เอออะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยตีไวมากพี่ตีโคตรไว ตีแบบไวโคตร มะนาว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว แค่นี้เหรอ แตก เรียบร้อยเอเวอร์ฟอร์ดด้วยเมื่อกี้นี้ ไอพี่แจมใช้เอเวอร์ฟอร์ดแต่แรกวะ ไม่รู้ผมไม่รู้ผมยิงเพื่อนมาไม่รู้ ผมว่าผมจะเอาไปเล่นเอาไปลงเล่นในแรงบ้าง เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเขาไม่บอกเราเขากลัว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ว้า โหอะไรเยอะเนี่ย น่ากลัวจัด จะบอกว่าเมื่อกี้นี้ผมไม่ตายนะเมื่อกี้เกมบั๊กนะฮะจอเทานิดนึงนะครับผม จอเทาไปหลายวิเลยนะ เดี๋ยวเข้ากลางหน่อย ไซรัสเดี๋ยวเพิ่งกลับนะเดี๋ยวเพิ่งกลับนะไซรัสกำลังเดินไปนะครับ ดีมากไซรัสดีมากดีมากน่ารักมาก น่ารักจริงๆน่ารัก เพื่ออะไร เพื่ออะไรตัวเราเพื่ออะไรเพื่ออะไร คุยกับใครวะเนี่ย เรื่องอะไร เฮ้ย อ๋อน้องจะก๊อปปี้อัลติเมทเราเอ้ยนอน เอ้ย แล้วเขาจะวันนี้ยังไงเอ้ย มันติดเฉย เอ้ยยังไง ตบโคตรแรงตบโคตรไวเป็นไงครับ super speed ตาดำตาดำเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหอะไรอ่ะโคตรแรงเลย ผมไม่รู้ ที่รู้ผมไม่ได้ตาย เกมบั๊กจอมันเทาอะ โอ้ย เมื่อกี้ใครจามเดี๋ยวรู้นะได้นาโปลีครับอุ้ย แฟดเล่นหรอแฟดเล่นหรอพินเด็ดแฟดไม่ได้ฝั่งไซรัสจัด ลองไปพี่ลองไปพี่เอาเลยพี่ ไม่เอาอ่ะ อุ้ย แรง มีใครยังไหมครับ ไม่มีไม่เป็นไร เฮ้ย โอ้เจ็บ อะไรวะ อะไรอ่ะนี่อะไรหรอ โหเจ็บมาก มันพอเปลี่ยน skin แล้วผมดูไม่ออก skin หมายถึงว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ของ skill ของใคร นะครับใครบอกว่าการใส่ skin แล้วไม่ทำให้การชนะมันเพิ่มขึ้นนะจริงๆมันเพิ่มขึ้นเลยนะเพราะสำหรับคนที่ไม่คุ้นชินกับสีสันของ skin ที่มัน ไม่คุ้นเคยนะครับ คุยกับใครวะเนี่ย จะอะไรต่อว่าลืม เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามมีอะไรบ้าง เฮ้ยผมคิดออกออกไอคาเคนแล้วก็เอ๊ะหรือว่าคาเคนก่อนแล้วกันคาเคนก่อนผมอยากตีแบบตีแรงๆเลย ตีแบบ ทะลุทะลวงไส้เลย เอาให้จมดินเลย เฮ้ย ไม่ลอยเฉยนอกจากอันติมาไม่อันติมาเฉยเลย โอ้ยไม่ถึง เอ้ย เอ้ย โอ้แฟลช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 นะแฟลช เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวนะพี่ ไม่ถึง เอ้ยนิดเดียวเองอะโอ้โห โอ้ย โอ้ขาสั้นไหนโค ขาสั้นนี่ขาสั้นนี่โค โอ้เห็นในแชทน่ากลัวมากเลยอะผมไม่อยากเลย โอ้ยพี่ ไม่จริงเลยพี่ มาตาเข้ามาแก้หน่อยอุ้ย อืมอืมอืม อืมอืม แรง <laughs> เขาไม่กล้าเรียกผมเลยทำไม ผมว่าจะน่ารักกันไป เออ อันติกับเรียบร้อยอะ จริงๆคาตาสู้ผมได้ไม่ยอมสู้ผมอะ เออ ยิงอะไรเนี่ยเลยยิงอะไรเนี่ยเลย เออ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะผมหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลหล่อเท่ไหมล่ะครับ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะงง งงงงมาก <laughs> แต่ได้มังกรแล้ว <laughs> งงผมไม่รู้จะไปไหนต่อดีงง เฮ้ย สู้เพื่อน โอ้ยเออเออ ไม่ไหวละเมื่อยละยอมไปทุกคนยอมยอมจีจี เราแพ้ละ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 ทุกคน ทุกคนครับเราแพ้แล้วเราแพ้แล้วเราไม่ชนะได้ทุกคนทุกคนเชื่อมั่นว่าทุกคนไม่สามารถชนะได้ครับ ไปฮะไปฮะกดยอมเลยฮะเอาเลยฮะเย้ ทุกคนเราชนะเว้ยทุกคนเราชนะ เราชนะเว้ยทุกคน ชนะใจคนเอ้ย นั่นแหละ ขอบคุณทุกคนที่มาชมนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางไม่เป็น YouTube TikTok IG Facebook อะไรควิชนะครับผมนะครับ แล้วก็ see you tomorrow ว่าอย่าลืมเป็นไม่ใช่อย่าลืมเป็นร้อยเดย์ไม่ใช่ อย่าลืมกดไลค์เล่นเกมนะผมไปเจอกันครับจีปืนนะผม ยาว